ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมา ทดสอบนะครับ การส่งแจ้งเตือน LINE ผ่านแอปพลิเคชันนะครับ ก็อุปกรณ์ที่เราใช้ในการทดลองวันนี้นะครับ ก็จะมีตัว เป็น PLC นะครับ เป็น PLC ยี่ห้อ Haiwell นะครับ ที่เราจะใช้ก็จะเป็น AC16S0T นะครับ เพิ่มด้วย extension นะครับ เป็น A04RC นะครับ ก็เป็นโมดูลสำหรับรับตัว PT100 นะครับ ต่อมาอีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือพระเอกของงานนี้ก็คือเป็นตัว IoT Box นะครับ ตัวนี้เอาไว้ส่ง LINE นะครับ ต่อมาก็จะมีตัว PT100 นะครับเซนเซอร์ ประมาณนี้ครับ <coughs> ทีนี้ นะครับ อันนี้ก็ผมได้ทำการเขียนโปรแกรมมาเรียบร้อยแล้วก็คือเขียนโปรแกรม PLC นะครับ ที่ใช้ในการอ่านค่า โปรแกรมก็ไม่มีอะไรครับ ก็คือ อ่านค่า PT100 เนี่ยใช้แค่บล็อกเดียวครับ ก็อ่านค่ามาที่ AI 0 ตัวนี้นะครับ move ค่าไปที่ 0 แล้วก็ทำ compare มากกว่าน้อยกว่านะครับ on ที่ M0 M1 ครับ ส่วนหน้าจอนะครับก็จะมี อุณหภูมิปัจจุบันนะครับการตั้งค่าอุณหภูมิสูง การตั้งค่าอุณหภูมิต่ำนะครับ ทีนี้ ครับก็มาดูที่ หน้าจอนะครับ หน้าจอของ LINE นะครับ ว่ามีการส่งแจ้งเตือนมาหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็จะเห็นนะครับ เป็นรายงานประสิทธิภาพของโรงงาน XXX ประจำวันที่ 30 สิงหา 2566 นะครับ ตอนนี้อุณหภูมิภายในห้องทำงานอยู่ที่ 23.5 องศานะครับ มีแจ้งเตือนมาอีกช่องหนึ่งว่าตอนนี้อุณหภูมิต่ำมากนะครับ ก็จะอ้างอิงกับตัวโปรแกรมของเราเนาะก็คือเราตั้งไว้ว่าถ้าอุณหภูมิต่ำกว่า 24.2 จะให้มีการแจ้งเตือนออกมานะครับ ว่าอุณหภูมิต่ำนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเราลองเป็นทดสอบเป็นอุณหภูมิสูงนะครับ โดยการถูเซ็นเซอร์ PT100 นะครับ ให้มีอุณหภูมิสูงขึ้น ครับ ถูถูครับถู เพิ่มความร้อน ให้กับตัว PT100 โอเคนะครับ เดี๋ยวรอมันสูง ก็ตอนนี้ผมตั้ง delay การส่งไว้ก็คือประมาณทุกๆ 30 วินะครับ ก็จะส่งค่า1ตัว1ค่านะครับเดี๋ยวจะลองดูว่า อุณหภูมิสูงนะครับ จะส่งมาไหม นี่ครับ ก็เป็นอุณหภูมิสูงนะครับ รายงานประสิทธิภาพเหมือนเดิมอุณหภูมิสูงอยู่ที่29 องศานะครับ อุณหภูมิสูงมาก ตอนนี้ก็คืออุณหภูมิ 29 องศา ครับ ก็ประมาณนี้ครับ